เอามา นบเอา
แต่ขึ้นได้ขึ้นได้
เออขอบใจเด้อ
เอา ขอบใจด้วยขอบใจแม่ เห็นเลยขอบใจเด้อสิ เข้าห้องยังก่อแก้ว แก้ว เออจ่าแก้ว กินขนม อืมเออเออเออ พ่อแม่เขานี่จะเห็ดสากหน่อยไปหายได้คนหน่อยกับสากหน่อยคนใหญ่กับสากใหญ่พี่น้องนี่เห็นไหมพูดนี้นี่ สบายดีกับสักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนคือเก่ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวโนดพาเลาะพี่น้องอ้าวพี่น้อง อี พี นี้บ่าวโนดก็พาพ่อแม่พี่น้องมาที่บ้านละแตบเนาะ บ้านละแตบนี่เป็นอีกบ้านหนึ่งที่ว่าอยู่ห่างไกลความเจริญในพี่น้องเอ้ย เป็นบ้านที่ว่าห่างจากตัวเมืองเซโปนประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรพี่น้อง สบายดีแม่ มันชวนเออดอกแคมเนาะ เอ
เออ
อแม่เพิ่น อ่ากำลังเก็บดอกแคมแม่มีสวนตัวเองเนาะปลูกบ่
กู
ดอกอันนี้
แบบดัดตังคือกับกวนโน
โอ้ ในหัวผู้มีหลายเนาะก็ปลูกน้ำแม่เพิ่นปลูกพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาเจ้าขายโลเท่าใดแหละเขาหับซื้อแล้วเนาะ
อืม
พ่อค้าชาวเวียดนามมามาหับซื้อเนาะ เออนี่พี่น้องเอ้ยนี่ก็คือ อ่าเวียกงานของผู้เฒ่าผู้แก่ชราที่ว่าบ่ได้ไปให้ไปสวนพี่น้องเอ้ยกะ เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็คือนี่แหละ เนาะเก็บดอกแคมมาขาย เอาไปขายซื้อขนมขนมซื้อข้าวข้าวสารข้าวเปลือกพี่น้องเนาะ
สวัสดีผู้ชม
สบายดี
สวัสดี
และตาโดนสนุกไง
มันตาย
เป็นบอกอิดอิดแก้วจากคู่ตันนะ เห็นไหน เห็นในนี้เด้อ
ก็ก็ขึ้นไหน
ขอบใจในนี้เด้อ ชื่อบ่ เออผู้ใดบ่นบบ่ได้เด้อ เราจะสอน ลูกๆหลานๆไป ไปตลอด
ให้เฮียนหูเนาะ
เรียนแถวเรียนเอามา นบเอา
แต่ขึ้นได้ขึ้นได้
เออขอบใจเด้อ
อืม
<laughs> กูละสองก้อน อย่ามาพี่อย่ามา
ก็
เออ
เออ
เออโอเคอ่า
เป็นหน้ามา
ก็ ก็
ก็ก็ได้ขึ้นได้
ขอบใจเด้อ
เออ ได้เฮียนหูได้สอนเด็ก
หนาวบ่สะแงดเนาะ
ป้อนกันลงป้า
หน่อยเขตนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอา เอาเอา เออ อ้าว
เออ
เจอโอ้เว้าบ่ไทยนะค่อย <laughs> เขาเจอว่ะ
เออขอบเจอเนาะ
ไปได้ยังบ่ได้เอ้า ยังมา
เอาไปวัน
ยังมาอีกละ
ไปขอบใจเลย
ยังมา ยังมาปะ
ใจ
ไอ้ช่างไอ้ช่าง
เราเราอาย เอา
อืม
เอาวันวันวัน
เปิ้นน้ำมือ ยังบอกขอบใจเด้อ นบเอา ขอบใจเด้อ
เออ
น่าอยู่เบิ่นกันอยู่เบิ่น
นี่
ผู้บางคนก็อายบอกกล้านบ
เออ
นบเอาลูกขอบใจเด้อ
เออสั่น
ดูน้ำ ครบแล้ว ดูน้ำเนาะ กินบ่นี่
Nè.
จ้าบ่
Mấy cái còn ờ ba hôm cái ờ.
ขนม
Ờ.
แก้ว เดี๋ยวตาสบายเด้อ อย่าทีมเด้อทีมเด้อถงมันเด้อจุดไฟเด้อ ฮัมโบสังอุ้ยเด้อ
<laughs>
อ่าอย่าทีมเด้อทีมได้เด้อ ถงยางมันจุดไฟเห็น
แคมอยู่อยู่พี่นี่เพิ่นซื้อโลละเท่าใด อ่านตัวเปียกตัวที่ว่าเอามาแต่หัวภูละขายเลย
ห้าพัน
ห้าพันเนาะ
เออ
เออและและตัวที่เฮาตากในพื้นเฮือนนี่โลเท่าใดเท่านั้น
สิบห้า
สิบห้าพันเออตัวเปียกนี่แม่นสิบห้าเออห้าพันพี่น้อง
เออ
และตัวแห้งที่ว่าเพิ่นตากไว้ สามสี่ มื้อนี่เพิ่นขายโลละ สิบห้าพันกีบ มีพ่อค้าคนลาวเฮาบ่หรือพ่อค้าชาวเวียดนามมาซื้อนำเวียดนามเนาะโอ้เขาขับรถมาฮอดพี่
เวียดนาม
อ๋อตกเส้นทางเขามาบ่ได้ง่ายเลยพี่น้องเอ้ยก่อนที่จะมาฮอดบ้านเพิ่นนี่ก็เนาะห่างจากตัวเมืองนี่เจ็ดสิบห้ากิโลเมตรพี่น้องเนาะเป็นเส้นทางเข้ามานี่แต่ แต่ แต่ทางแยกเข้ามาก่อนจะไปอัน อ่าจุดซุ้มมันลาโก้ครับพี่น้องเนาะเส้นทางจะยุ่งยากผ่านห้วยผ่านเซ <laughs> ขึ้นภูลงเขาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เข้ามาก่อนจะมาฮอดบ้านเพิ่นเนาะ เอา เดี๋ยวขอย่างเลาะๆบ้านอ้ายก่อนเด้อ
เด้อ
อ่าอ่าขอมุกขอบใจหลายๆ เอาเดี๋ยวบ่าวโหนจะพาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะๆบ้านเพิ่นซะก่อนพี่น้องเลยเนาะไปเบิ่งภาพวิวบรรยากาศ อ่า ในบ้านเพิ่นว่าจะมีกิจกรรมหยังแหน่ที่ว่าเราจะได้เห็นนำกันเนาะ นี่ ตัวนี้นี่จะเป็นดอกแคมพี่น้องส่วนหลายเฮามาช่วงนี้ช่วงเดือนหนึ่งเดือนสองเราจะเห็นชาวบ้านเพิ่นนี่ ในบ้านเพิ่นนี่ขายดอกแคมนี่แหละเนาะที่ว่าเป็นอาชีพหลักๆในช่วงนี้เลยเนาะนอกจากจะเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนั่นมันแล้วสวนกล้วยแล้วพี่น้องเอ้ยดอกแคมนี่แหละเนาะ นี่ ดอกแคมนี่ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งพี่น้องที่ว่า ชาวบ้านเขตนี้เพิ่นจะปลูกหลายแล้วก็ในหัวภูนี่ก็จะหลายเนาะ อันนั้น เวลาเพิ่นขายออกไปนี่เพิ่นจะขายให้พ่อค้าชาวเวียดนามตากแห้ง โลละ สิบห้าพัน กีบพี่น้องเนาะถ้าว่าเปียกๆกับซี่นี่ยังบ่ได้ตากนี่เปียกๆกับซี่นี่โล ห้าพัน กีบเนาะพ่อค้าชาวเวียดนามนี่จะขายเข้าโรงงานเพื่อว่าจะไปเฮ็ดไม้ฟอยหรือว่าไม้กวาดนั่นเองพี่น้องเนาะแล้วก็กลับมาขายให้ประเทศลาวต่อ นี่ ตัวนี้จะเป็นสินค้า หนึ่งที่ว่าสำคัญอยู่ในชนบทของลาวเฮา อ๋อ ตึบตึบ นี่เห็นบ่เด็กน้อยอยู่ในเขตชนบทนี่พี่น้อง เขาจะเฮียนหูการเฮ็ดเวียกเด้เนาะส่วนหลายผู้หญิงในเขตนี่นี่จะเฮียนหูในการเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกชานก็คือเวียกหลักๆของเขาก็คือตักน้ำตำข้าวนึ่งข้าวพี่น้องเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนกับเขานี่แหละเนาะเป็นคนเฮ็ดพ่อแม่เขานี่จะเฮ็ดสากน้อยไว้ให้เด้คนน้อยก็สากน้อยคนใหญ่ก็สากใหญ่พี่น้องนี่เห็นบ่ผู้นี้นี่ สากน้อยๆนี่เห็นบ่ ตามแห้งเนาะ ลุกตำแต่สามโมงเช้าพี่น้องเนาะซอยกัน ตำตึบตึบลูกเออ <laughs> คนนั้นตำตำเข่าลายกันจนจนบนุ่งเสียขยาวเนาะ บ่หนาวเนาะบ่หนาวเนาะ <laughs> เอาตำกันต่อลูกเอ้ย นี่แหละเราจะเห็นบรรยากาศตอนเช้าๆของเด็กน้อยในบ้านเพิ่นที่ว่าพากันออกมาตำเข่าพี่น้องเนาะกิจกรรมนี่ก็จะเห็นแต่ผู้หญิง ที่ว่าเฮ็ด แต่ว่าผู้ชายเฮ็ดนี่บ่ได้นะพี่น้องคลำเพิ่นว่านะผิดผีเพิ่นว่าทางนี้นะ แต่ว่าทางเขตเฮานี่ถ้าว่าเวียกงานจะบ่ทันกันนี่ก็ต้องให้ผู้ชายมาช่วยพี่น้องเนาะนี่แหละก็คือประเพณีหรือว่าวัฒนธรรมของเพิ่นที่แตกต่างกันกับ จากวัฒนธรรมทางตัวเมืองเด้ ดี <laughs> สบายดีวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นบ้านนี่โอ้ อ่า
Nói cho vậy nè. Gọi là chút này.
นี่แหละพี่น้อง แต่บ่ได้มีสัญญาณนะนี่บ่มีสัญญาณบ่
Ờ.
เออเบิ่งในไสซะไอ้เบิ่งแน่ เบิ่งใน YouTube คือกันบ่
Bò.
เออบ่หักบ่มีสัญญาณโหลดมาเบิ่งซื่อๆ เออเขาจะโหลดมาไว้พี่น้องเวลาเขาจะออกไปในตัวเมืองหรือว่าวังมีสัญญาณนี่ เด็กน้อยแค่นี้นี่ถ้าผู้ใดมีโทรศัพท์นะเขาจะโหลดคลิปเข้ามาไว้เนาะโหลดคลิปโหลดเพลงต่างๆที่ว่าเขาจะมักนะเอามาไว้เบิ่งเนาะแต่ว่า มาอยู่ในบ้านเขาแล้วจะบ่ได้มีสัญญาณเด้อยู่ในไฟฟ้าก็ยังบ่มีนะพี่น้อง เนาะ เพราะว่าบ้านเพิ่นนี่จะบ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำประปาพี่น้องบ่มีสัญญาณโทรศัพท์ถ้าว่าเฮาเข้ามาเนี่ยจะตัดขาดโลกภายนอก เนาะ เอาไปแล้วทางนั้น อายแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือพ่อค้าน้อยได้นี่ หูจักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานล่ะนี่แหละผู้ชายพี่น้องว่าบ่ได้บางคนก็บ่ได้ตำข้าวก็นั่งซื่อเนาะบางคนก็ไปสวนไปให้ซอยพ่อซอยแม่แล้วแต่การเรียนรู้เอา นี่ก็คือ อ่า การค้าขายของเขาเพราะว่า สิ่งที่เขาเจ้าเห็นจะเป็นเงินนะเป็นเงินสำหรับเขาเนาะบางคนอยากได้โทรศัพท์ก็ต้องได้เฮ็ดเฮ็ดเวียกจังซี่แหละเนาะ ขายดอกแคมพี่น้องขายมันขายกล้วยเพื่อว่าจะมาซื้อโทรศัพท์หรือว่าเครื่องรีดเครื่องนุ่ง ต่างๆเนาะสำหรับตัวเอง <laughs> โอ้ตำเข่าแล้วตอนเช้านี่เนาะอยู่นี่ก็ หวังตำเข่าได้นี่ อ่าตัว ส่วนไอ้มาเขตนี่ก็บ่มีหยังพี่น้อง ก็สิมีแต่ นี่แหละ ดอกแคมนี่แหละส่วนหนึ่งเนาะ ส่งบ้านไปเพราะว่าบ้านไปนี่ จะมีสวนดอกแคมพี่น้องหลายเนาะนี่ หลายขนาดพี่น้องเนาะ นี่ก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วตากตากแห้งไว้เรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ไปขายมานี่ มันชวน <laughs> สบายดี กินหยังหมกหุ่ง สบายดี เออเออไอ้เบิ่งดูหมากกระทุนเจ้านะเออ นี่หมากกระทุนพี่น้อง นี่ก็คือ อ่าอุปกรณ์หรือว่าเครื่องเล่นของเด็กน้อยอยู่ในเขตชนบทพี่น้องเนาะ อาวุธที่ว่าจะเข้าไปล่าบ่หรือว่าเข้าไปยิงสัตว์ต่างๆอยู่ในอันหัวภูอยู่ในป่านี่เด็กน้อยเขาจะเฮียนหูไว้พี่น้องก็คือหมากกระทุนนี่เป็นจุดเริ่มต้นนะเนาะ การหาอยู่หากิน <laughs> เป็นอาวุธของเด็กน้อยเขตชนบทลาว เอาขนม เอา ขอบใจด้วยขอบใจแม่เห็นไหมขอบใจเด้อสิ ปันกันเด้อสี่คน ขนมให้น้องๆไป เอา อีกอันหนึ่ง อืม ขนม นี่แหละพี่น้องเอ้ยเงินซานเพิ่นอยู่ในเขตชนบทกันเนาะ บ่มีหยังหลายอยู่ในนี่ ส่วนมากส่วนหลายก็สิอยู่พึ่งพาธรรมชาติเนาะ เป็นเฮือนเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานก็เฮือนแบบดั้งเดิม เนาะอืม อ่ะลูกเอา ขนมมา อ่ะเขาห้องหยังก่อแก้ว แก้ว เออจ่าแก้ว กินขนม อืมเออเออเออ บ่โนดก็มาใกล้พี่น้องก็บ่ได้ถือหยังมาหลายก็ถือขนมขนมนี่แหละมายายเด็กน้อยเพิ่นอยู่ในเขตชนบทเนาะ
เออ
อืม <laughs> ซื้อได้ได้อันนี้นะ
เออชื่อโต้ม
ซื้อต้น
เออชาวโต้ม
จักปีแล้วอายุจักปีล่ะ
สามปี
อายุสามปีล่ะ
เออ
เออ เอาอันนี้ให้ให้พ่อเพิ่น
เออ
ลูกชายเจ้าเนาะ
เออ
เออได้ลูกจักคน
ลูกเอ้
เออเจ้านะ
ยสามคนเนี่ย
ได้สามคน
เออ
อ่า
เป็นเอิญนางโยมเนี่ย
เออใหญ่แล้วบ่
เออใหญ่แล้ว
เออเป็นสาวแล้วอืมอืมอันนี้ผู้ลูกหลา
อืม เออลูกเออ
ผู้ลูกหลาพี่น้อง เท่าโตม <laughs> ยังบ่ได้เรียนหนังสือเนาะ
เออบ่มีหนังสือเออเรียนแต่บ่มี
เออ เออเออเออ หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ยเบิ่งนุ่งเครื่องนะ ส่งขายาวก็บ่มี
เออ
<laughs> ใส่ส่งขาสั้น
บ่มีเงินเลย
<laughs> อ่ะไปก่อนขอบใจเด้อเด้อ
เออไปเออเข้าใจเออ
เบิ่งภาพบรรยากาศ อยู่เฮือนอยู่ซานเพิ่น นี่แหละเฮือนซานเขตนี่นี่ก็อยู่ตามตีนภูพี่น้องเนาะอยู่ตามตีนภู อยู่บริเวณนี้เว้าง่ายๆเลยบ้านเพิ่นนี่อยู่ท่ามกลางหุบเขาพี่น้อง เป็นหมู่บ้านที่ว่าตัดขาดโลกภายนอก เนาะ
บ้านปง
บ้านโป่งพู
อืม
อยู่ผู้เดียวเจ้าเนาะ
แจ้งนาโทนจริงหุ่มนี่
เออเออเอออยู่ผู้เดียวเจ้า
โอ้ฟลิวเว้ยบาร์เท้าเนี่ย
<laughs> สองผัวเมียเนาะ
โอ้โหเนี่ย
เขามั่งเนาะบ่มีลูกชายนะ
โอ้ขมังเอ้ย
บ่มีลูกชายนี่ยากเนาะ
โอ้ยากเอ้ย
เออ
เออ
ในเฮ็ดเวะตอนเฒ่า
เออ
โอ้เขามั่งแหละลูกเคยก็บ่อยู่นำเนาะ
อืม
ในลูกสาวผู้เดียวก็มือเฮือนผู้จอย
โอ้ ลูกสาวผู้ เพิ่นได้ลูกสาวผู้เดียวพี่น้อง
ในนี้ได้ชนเผ่าบรูได้เผ่าบรูเฮาในนี้ได้เนาะ
เนาะ เป็นประเพณีเนาะ
ก่อนกระมูลจะจูอยู่อยู่ช่วยดงก็ยาก
อืม
เออช่วยลูกยาก
เออ
ช่วยก็ยากเมื่อช่วยก็ยากคือมือเฮือนผู
มาอยู่เฮือนผัว
นี่เฮีย คนมักแซ่มาเจนปีแพ้ครับ
เออผู้เดียวบ่ได้เมื่อได้เฮา
เออ
มันนะกิตเตะก็ไตได้
<laughs>
ลูกเคยต้องได้อยู่นำพ่อเฒ่าแล้ว
อืม
ลูกเขาบ่ให้เมื่อดอกคนแถว เฮานี่
Vậy là sẽ thệ này bây giờ tên thì rịt chứ.
เมื่อเมื่อว่า บ่มีผู้เลี้ยงแหละเขามั่งแหละ
Ờ.
เฒ่าแล้วไผสิเลี้ยง
Ừ.
อ่าอันนี้จะพอแห้งแล้วบ่เฒ่านี่
Ôi là xong con thâu leo rồi.
เฒ่าแล้วเนาะ
Ờ.
พอแห้งแล้วครับ
Nhưng ta cứ cứ mian.
เฮ็ดไหบ่ ทางไหบ่ทางคู่ปีบ่
Ờ. Thằng hay.
ทางคู่ปีเนาะ
Ờ.
อืมใกล้สองคน
Ừ.
เฮ็ดตามเฮือแห้งเอาแห้งหมู่น้ำอิดกล้องเยานึงเนาะ
<laughs> Ờ.
เอาแห้งหมู่เฮ็ดซอยกัน อายะได้ไปทางไหน
Ừ.
ไปแล้วเอยะ
Ờ dạ mẹ.
อ่า
Nói là bộ chuỗi này à.
โอ
อ๋อเมียไป้เอาเจ้าเจ้าเราเป็นผู้ตาก
Ờ. Ờ, phụ hết nào.
อ๋อ
อืม <laughs> ปัน
<laughs>
<laughs> เฮ็ดอยู่เฮือนเนาะ
หน้าที่กันเนาะ
Ờ.
เฮ็ดอยู่เฮือนเจ้าฮะ
อืมอืมอืม
ตากให้มันแห้งมัดอันนี้เนาะเฮ็ดเป็น มัดเป็นมัดนี่
Ờ ờ ờ mặt mặt นี่
เจ้าเฮ็ด เมียอะไรไปออกมาแต่ผู้พ้น
เออ
เพื่อนหลังนี้ต่ำ โอ้ยนี่เฮือนนกเป็นแก่เขาเลี้ยงเป็นหลัง
เออ โอ้หมู่บ้านพวกนี้ตั้งอยู่ตามตีนภูเลยเนาะ
โอ้โห
โอ้
นกกาแก่ นกสันติภาพของสปปลาว อืมเฮือนหลังนี้คักเนาะคลาสสิกขนาดเลย
เออพี่น้องนกกังแกเขาจะขายเขาจะตั้งไว้นี่เนาะ
ตับ เฮือน
เป็นหางนกกังแกได้นี่
เฮือนนกกาแก่
เป็นหางนกกังแก นี่ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อแนวอยู่แนวกินนะอยู่แถวนี้นี่
หักเนาะเหินเนาะ
เออ
<laughs> ต่ำๆ สบายบ่ได้บ่ได้ใส่คันไดเลยเห็น
เออ
แล้วมันเจาะช่วงหนึ่ง โจดเลย นี่ก่อนเจ้า อืมจ่าเชียโคอืมนอนนี่เลยเหินเรา
นอนอยู่นี่เลยเนาะ อืมเป็นเฮือนครัวพร้อมเป็นเฮือนพร้อมพี่น้องเลย
โอ้บ่นอนหรอกนี่นอนคืนทำนี้
โอ
พูนเหินเราผู้ผู้เหินเราผู้
้ บางแตงกินนอนอยู่นี่เนาะ
เหินแฟนคนเหินเรา
เออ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 
เน่าเบะตรงไหนตะเบิ้นเน่าเบะเนาะ
บ่นอนไป
อ๋อมันจะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่เป็นเหินโค
เออ
อืม
ดงตาจ้า
จ้านั่นตรงก่อนคือหนึ่งเปิดตา
มองเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเนาะ
อ๋อหลังนี้เฮ็ดใหม่
อืม
นี่เฮือนลูกชายแล้วอีกหลังนึงกำลังเริ่มเฮ็ด
มองแต่งอยู่แต่งกิน กินข้าวยังปลาแห้ง
ปลา
ปลาแห้ง
เข้าชื่อ
นกเจ้าเลี้ยงลายนี่เฮ็ดได้มัน
อืม อืมอืมอืม
ขายน้ำบ่
ขาย
นกกังแก่นี่ได้
เออ
โตจากพันเจ้าขาย
สามสิบ
โตหนึ่งสามสิบพันกีบ
เออ
เออ เป็นนกชนิดหนึ่งที่เราเลี้ยงหลายกระมวลเลี้ยงมาจากปีโดนน้ำเนี่ยบัดนะครับ
สามปีห้าปีแล้ว
โอ
ห้าปีแล้ว
้ นกกังแก
เอายังเหรอมันกิน
เอาเขา
เข้าสลอนนี่เนาะ
เออ
เออ
ร้อนจ้า
อืม
มังทะเลรันจ้า
เข้ากับสลี
อืม
อืม ตัวนี้ สบายกว่าเลี้ยงไก่เนาะ
โอ้สบายนี่ตอนนี้
มันมันบ่ตายเนาะไก่สลายมัน
โอ้ตายเออคันมันลายมัน
ลายตายเนาะ
บ่พอกิน
อ๋ออาหารบ่เพียงพอตาย
เออ
เออ
อืม เอาคือการสร้างรายรับจากนกแก่ๆเลี้ยงนก
อืม แม่น
เลี้ยงนกมา นกมันได้นกเราเต็มอยู่หลังคาขึ้น
พี่น้องเดี๋ยวย่างเลาะๆเบิ่งบ้านเพิ่นก่อนเนาะนี่แหละอยู่เขตนี่ก็การตั้งเฮือนถิ่นฐานเพิ่น จะอยู่ตามตีนภูพี่น้องเนาะ เป็นดินที่ว่าเป็นด่านหินปนกับดินเลยพี่น้องใครแต่ยังว่ามีดิน เนาะ ให้พี่น้องทางเขตนี้ได้ปลูกฝังเนาะเห็นบ่
เริ่มนำนอหลาย
พี่น้องเนาะ จะเป็นภูหินปูนน่ะนะพี่น้องแหงเว้าแล้วก็ อยู่เขตนี้จะเป็นภูหินปูนเนาะเป็นพลานหินลงมา เนาะเห็นบ่ใครแต่ว่าในบ้านเพิ่นนี่ยังเป็นอันนั้น ยังมีดินแน่พี่น้องพอว่าให้ชาวบ้านเพิ่นได้ปลูกฝังเนาะ ถ้าว่าจะเฮ็ดไร่ เฮ็ดสวนก็จักยากพี่น้องเพราะว่า ภูเขตนี้นี่เป็นภูหินปูน นี่แหละการตั้งถิ่นฐาน ของคนในเขตชนบท เนาะที่ว่าบ่าวโนดมาถ่ายทอด เป็นคลิปวิดีโอลง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่ง มันชวน สังแง่นะ <laughs> เออหนาวเนาะ <laughs> นี่หญ้าคานี่เพิ่นเอามาเพิ่นเฮ็ดหลังคาเฮือนเพิ่นได้พี่น้องหรือว่าเฮ็ดหลังคาเล้าต่างๆเนาะ อืมน้อยๆในหูจักเอาน้องแล้วเด้น้อยๆนี่ <laughs> เฮียนหูเอาแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ เพิ่นเฮียนหูเอาอยู่เขตนี้ผู้หญิงส่วนหลายก็จะเฮียนหูเวียกเฮียนเวียกซาน เนาะ สบายดี <laughs> วันชวน นี่งานซานเนาะ สิเป็นประมาณแบบสี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่อยู่ในเขตอ่า เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตนั่นเองพี่น้อง และเฮือนซ่านที่เพิ่นสร้างในส่วนหลายนี่เป็น เฮือน เป็นทรงเฮือนแบบบูฮานได้พี่น้องเอ้ยเป็นทรงเฮือนแบบชนเผ่า ก็คือชนเผ่าบรูเนาะ โอ้ ตัวนี้ ยังเห็นอยู่พี่น้องอยู่เขตนี้ก็เนาะยังมีอยู่ก็คือ เพิ่นเอาไม้พางไม้เหี้ยมาเฮ็ดหลังคา เนาะ เออมุงผ้ากระแตะพี่น้องสบายดีพ่อ มันชวน <laughs> มาแต่เช้อ นี่เห็นว่าพี่น้อง เนาะ เงินซานเพิ่นอยู่ในเขตนี้ น่าสนใจก็คือ เป็นหมู่บ้านที่ว่าแบบดั้งเดิมเนาะ อยู่ท่ามกลางหุบเขา ห่างไกลจากความเจริญหรือว่าห่างไกล จากตัวเมืองหลายพี่น้องเนาะ มันชวน พี่น้องเอ้ยเนาะบ้านเพิ่นนี่ห่างไกลจาก อ่าตัวเมืองหลายได้เนาะบ่มีโรงหมอได้พี่น้องเอ้ยบ่มีโรงเรียนอยู่นี่บ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำประปาบ่มีสัญญาณโทรศัพท์ เวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาหรือว่าบ่สบายมานี่ อ่าเพิ่นจะบ่ได้ไปโรงหมอเด้พี่น้องอยู่ทางเขตนี้นี่เนาะส่วนหลายชนเผ่านี่จะบ่ได้ไปโรงหมอ เขาจะอันนั้นเอา เขาจะเยาเอาพี่น้องเนาะก็คือ อ่า เยานำผีผีเฮือนผีซ่านพี่น้องเอ้ยเนาะการรักษาของเขาเพราะว่าการเชื่อถือของเขาจะสื่อถือเรื่องผีพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางนี้นี่ เอาย่างกันย่างเลาะๆเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ย่างเลาะๆเบิ่งบรรยากาศ ยามเช้าๆอยู่ที่ เขตชนบท เซโปนพี่น้องเนาะ <laughs> เอาเอาขนมอมลูก
Ê, có
ขนมอมโอ้ย
ยาน
ญาติเนาะ อืม นี่แหละครอบครัวพี่น้องเอ้ยอืม
เคยเห็นเด้ยาน
อื ม
Tak tahu ya. Tak naik.
จ้าเลย
Chà, mấy giờ?
จะคนแล้วลูกนี่ผู้เดียวนี่
สอง
สองแล้ว
สองคน
อืม
อืม
ผู้พร้อมมีเพลงเอาแคมมาขาย
เออ ช่วยกันเนาะ
อืม
อืมปลูกเองบ่เออมีสวนแคม
โอ้เอาอยู่เอาอิตโรเบิ่มเลยเนาะ
บ่มี บ่ไอ้ตะรือ
แต่เลยโอ้เอาอยู่ป่าเกิดจากธรรมชาติ <laughs> อืม
โอ้เกิดจากธรรมชาติ เออเออเออคือว่าเพิ่นมีสวนแคม
ผู้บางคนมาปลูกนะ
อืมอืม <laughs>
โอ้ว้าวเป็นเลยเนาะชับตุกติ๊กเลย
ชื่อได้นะลูกสาวนะ
นั่งยัง
คำ
นางขามจาก
นั่งค่ำ
คำ
อายุจากปีแหละ
ประมาณสองปี
โอ้
กายเลย
ซ้ำกันกับตุกติ๊ก
สองปีปลาย
อืมสองปีกายเลย
เว้าเก่งเลยเด้
สองปีปลายๆ
<laughs> อืมเอาเอานี่ก็คือการละลิ่นของเด็กน้อยอยู่เขตชนบทพี่น้องเอ้ยก็คือการละลิ่นหนึ่งได้เนาะนี่ <laughs> เอาเกิบมารวมๆกันไว้เลย <laughs> ลิ่นตามหมู่บ้านแหละลิ่นกลางบ้านนี่แหละเนาะ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไว้บ๊ายบายอ่ะนี่ก็คือคลิปที่ว่าบ่าวโนดถ่ายทอดวิถีชีวิตชนบทให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะบางบ่าวโนดอยู่นี่ก็คือเป็นบ้านกระแตพี่น้องอีกบ้านหนึงที่ว่าน่าสนใจเนาะหมู่บ้านเพิ่นนี่ส่วนหลายค่ะว่าการค้าขายในฤดูที่ว่าบ่าวโนดมานี่จะเป็นการค้าขายอ่าดอกแคมพี่น้องเนาะดอกแคมก็อยู่คืออยู่ข้างหลังบ่าวโนดนี่แหละดอกแคมนี่เพิ่นจะขายให้กับพ่อค้าชาวเวียดนามเพื่อว่าจะเอาไปเฮ็ดฟอยล์พี่น้องหรือว่าไม้กวาดนั่นเองเนาะแล้วก็กลับมาขายอยู่ที่ประเทศลาวคืนคือเก่าพี่น้องเอ้ยดอกแคมช่วงนี้นี่ถ้าว่าเพิ่นค้าขายก็ดอกเปียกถ้าว่าเฮาตัดมาแต่สวนใหม่ๆนี่ก็ถืออยู่ราคา ห้าพัน กีบต่อกิโลพี่น้องถ้าว่าโตตากแห้งอยู่ในบ้านเพิ่นนี่เพิ่นเขาจะรับซื้อประมาณ สิบห้าพัน กีบต่อกิโลเนาะ อี พี นี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะถ้าว่าเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวโนดพะเลาะเด้อพี่น้องขอบใจที่ติดตามนะครับชมบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบายบ๊ายบายไปบ๊ายบายวุ่นๆนี่แหละ